สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 งวดที่ 8 ข้อ 1 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2565 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 งวดที่ 8 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2565/66 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2565 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 14,193.06 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 13,433.45 บาท 3. ข้าวเปลือกปทุมธานีตันละ 1630.36 บาท 4. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,469.04 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,112.38 บาท ข้อ 2 การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 8 ดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 806.94 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 566.55 บาท 3. ข้าวเปลือกปทุมธานีตันละ 369.64 บาท 4. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 530.96 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียวราคาสูงกว่าเป้าหมาย ประกาศณวันที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในประธานอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว บอก เล่า ความ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ